มาค่ะ พบกับรายการ <coughs> เช้าเย็นยังไม่ทันกินข้าว <coughs> ตอน นี่ประเทศไทยหรือนรกเนี่ย มีวันหนึ่งเป็นวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เพราะว่าร้อนทุกวันนะคะ มีชาวไร่ชาวสวนต้องวิ่งออกจากป่าเพราะว่าแดดประเทศไทยร้อนมาก ร้อนจนต้องวิ่งมาตากพัดลมเลย ไม่เชื่อเข้าไปดูที่ต้นคลิปได้เลย คนไทยร้อนมาก ร้อนแทบตาย ร้อนจนแบบตัวละลายแตะพื้นอยู่แล้วเนี่ย โอ้ยร้อน ลมก็เย็นหน่อยนะ มาฟังเสียงสัมภาษณ์จากคุณพอใจได้เลยค่ะ อะไรเหรอนะคะ เอ้า ใช่ค่ะ แดดประเทศไทยร้อน ร้อน ร้อนแทบตาย ร้อนแทบจะละลาย โอ้ยร้อนต้องอยู่ในตู้เย็นตลอดเวลาเลย โอ้ยร้อน ร้อน ร้อน โอ้ยร้อน ขนาดเปิดพัดลมยังร้อนเลย ร้อน ร้อน ประเทศไทยเนี่ยร้อนมากเลย ร้อนเหมือนนรกเลยเนี่ย โอ้ยร้อน <laughs> ร้อนแทบตาย เปิดพัดลมก็ยังช่วยอะไรไม่ได้ เปิดแอร์ก็เย็นแทบแข็ง โอ้ย จบข่าวได้หรือยังคะเนี่ย โอ้ย จบค่ะ จบ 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 เอ้า จบข่าวแล้วเหรอคะ คุณพอใจทำไมพูดสั้นจังเลยคะเนี่ย เอ้า ก็อย่าเพิ่งจบนะคะ ขอปิดกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ใครไม่กดก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ขอให้มาดูคลิปกันสนุกๆนะ บ๊ายบาย